แรงงาน
ฝีมือแรงงาน ภายใต้พระราช
โครงการสัมมนาเรื่องสิทธิประโยชน์จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ภายใต้และวิทยาลัยเทคโนโลยีสายมิตรค่ะ พร้อมพิธีเปิดโครงการสัมมนาเรื่องสิทธิประโยชน์จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ
จากพันธกิจของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานในการเพิ่มศักยภาพแรงงานและผู้ประกอบการให้สามารถปรับตัวเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีโดยมีภารกิจที่สำคัญดังนี้และทัศนคติในการทำงาน ผู้ผ่านการทดสอบจะได้รับหนังสือรับรองเพื่อสร้างให้มีความรู้ความสามารถและทักษะฝีมือในสาขาอาชีพที่ปฏิบัติอยู่หรือแรงงานที่มีความประสงค์บางสาขาให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มครองความปลอดภัยสาธารณะจากการทำงานกำหนดให้ผู้ทำงานในปราจีนบุรีนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศสืบไป
ดิฉันนางสาววนิดาเงินรูปงาม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานปราจีนบุรี ในนามผู้ดำเนินการจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การจัดสัมมนา และผู้เข้ารับการสัมมนา ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน เป็นไปอย่างมีศักยภาพ จึงมีนโยบายให้พัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อให้กำลังและขอเรียนเชิญประธานในอาชีวศึกษากล่าวแสดงความคิดเห็นในการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ขอเรียนเชิญท่านรองนะคะ เปิดให้ข้อคิดอันเป็นประโยชน์นะคะ ต่อผู้เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ พร้อมกับกล่าวเปิดการสัมมนาเรื่องสิทธิประโยชน์จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานภาย
ภาพรปานโฉม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี ปฏิบัติหน้าที่ประธานกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดปราจีนบุรี ขออนุญาตนำเรียนข้อมูล อาชีวศึกษาจังหวัดปราจีนบุรีดังนี้ อาชีพกบินทร์บุรี จำนวน2สาขา ในการได้ทดสอบฝีมือ เมื่อสำเร็จการศึกษา
ตัวแทนสถานประกอบการนะครับ ที่เข้าร่วมสัมมนาผู้ดำเนินการจัดสัมมนาและผู้เข้าสัมมนาทุกท่านนะครับ ผมได้รับมอบจากท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ท่านประทีป ทรงลำยอง นะครับ ให้มาเป็นประธาน ในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานปราจีนบุรี กับสถานศึกษาอาชีวศึกษา จังหวัดนะครับ เพื่อพัฒนากำลังแรงงานรองรับภาคอุตสาห
ขอเป็นภาพปิดแฟ้มนะคะ ถือไว้ที่ตรงกลางแล้ว ค่ะ
ของจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งทางกระทรวงแรงงานและกระทรวงสาธารณสุขในการบริหารงาน โครงการหรืองานกิจกรรมในวันนี้ครับก็จะบรรลุประสงค์ทั้งสองอย่าง คือในส่วนของสถาบันอาชีวะก็จะต้อง เป็นการต่อยอดนะฮะ ในงานของการพัฒนาฝีมือแรงงานไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานครับการขยายเครือข่ายนะครับในการเป็นผู้ประเมินความรู้ความสามารถนะครับในสาขาที่ เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยสาธารณะซึ่งขณะนี้กระทรวงแรงงานได้ประกาศไปหนึ่งสาขานั่นคือสาขาช่างเดินสายไฟฟ้าในอาคารแล้วก็จะประกาศเพิ่มเติมคือช่างเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือเชื่อมมิกเชื่อมติดนะครับ ซึ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นผลดีกับผู้บริโภคในการที่จะมาใช้บริการงานทางด้านฝีมือ ครับหน่วยงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานเป็นหน่วยงานหลักซึ่งถือกฎหมายฉบับนี้อยู่ นะครับก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากหน่วยงานทางด้านอาชีวศึกษาซึ่งมีอุปกรณ์มีบุคลากรแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่สอดคล้องกับภารกิจ กับกฎหมายของกรมที่จะดำเนินการเราก็ต้องสร้างเครือข่ายที่จะขยายรองรับนะครับความต้องการการพัฒนากำลังคนของกำลังแรงงานในเขตของจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ส่วนวันนี้อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการได้รับรู้ถึงการใช้ประโยชน์จากเงินอุดหนุนนะครับการกองทุนการพัฒนาฝีมือแรงงานตัวนี้ เป็นมาอย่างไรมันเป็นเรื่องละเอียดของกฎหมายที่ทางสถานประกอบการจะต้องส่งผู้แทนหรือฝ่ายบุคคลเข้ามารับรู้เพื่อจะเข้ามารู้ว่า ในสาระของกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องว่า ในการพัฒนาบุคลากรตัวเองเนี่ยเกิน 50% จากจำนวนพนักงานที่มีอยู่ นั้นสามารถมาลดหย่อนภาษีได้ 100% นะครับแล้วก็สามารถใช้เงินจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานที่มีอยู่ เข้ามาใช้ประโยชน์